สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่น้อง FC ไปทำการ test สปอร์ตไลท์แบบ4 สเต็ปนะครับวันนี้มีพี่ชายนะครับ ซึ่งได้ทำการสั่งซื้อไฟหน้าแบบLED ที่เป็นทรงโปรเจคเตอร์อันเล็กๆนะครับทุกท่านนะ ซึ่งนะครับไฟที่พี่ชายซื้อเข้ามาให้ใส่นั้น จะเป็นลักษณะ2สายนะครับพี่น้อง FC เขาบอกมาว่า มี ไฟ4 สเต็ปนะครับทุกท่าน แล้วทีนี้การที่สั่งซื้อไฟเข้ามานะครับ การที่สั่งซื้อไฟเข้ามาเขาให้สวิตช์ run off นะครับสวิตช์ run off ก็คือสวิตช์ที่ใช้ในการดับเครื่องยนต์นี่แหละนะครับเข้ามาเป็นสวิตช์เปิดปิดตัวโคมไฟนะครับทุกท่านทีนี้ การที่เราทำการต่อนะครับ ทุกอย่างมันมี2สายทั้งหมดมีไฟเข้าสวิตช์นะครับ run off แล้วก็ออกจากสวิตช์ run off ไปเข้าที่ตัวขั้วหลอดไฟนะครับอีกเส้นหนึ่งของขั้วหลอดไฟก็ไปต่อที่สายกาวนะครับ ก็คือต่อลงดินนั่นแหละนะครับทุกท่านนะก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้ผมก็พยายามซูมให้ดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายเองนะพี่ชายเขาเป็นคนถ่ายนะครับ ทุกท่านก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นมันจะมีสเต็ปไฟแดงขาวเหลืองแล้วก็กระพริบนะครับ ทุกท่านก็นะครับตอนนี้เขาซื้อมาให้ใส่เราก็ใส่เข้าไปตามนี้เลยนะครับ เราก็นั่งทำการต่อไฟนะครับ เราก็ต่อไปแบบนี้นะครับ ทุกท่านก็ นี่นะครับ อันนี้เป็นการ test นะครับกลางวันนะครับ นี่มันจะมีสเต็ปแบบนี้นะครับ ทุกท่านนะ ซึ่งในการที่เราต่อกระแสไฟในลักษณะแบบนี้ เป็นการต่อตรงเข้าที่หลอดไฟเลยนะครับ เป็นการต่อตรงเข้าที่หลอดไฟนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเปิดสวิตช์แล้วไฟมันวิ่งเข้าไปที่ หลอดได้เลยนะครับทีนี้ การที่เราต่อตรงเข้าไปที่หลอดในลักษณะแบบนี้ ถ้าหลอดซ้ายกับหลอดขวาพ่วงกันนะครับ ถ้าหลอดซ้ายกับหลอดขวาพ่วงกัน มันจะมีปัญหาตามหลังมานะครับทุกท่านจะได้เห็นช่วงท้ายคลิปนะครับ ว่ามันมีปัญหาอย่างไรนะ นี่นะครับ มันมีปัญหาอยู่เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ เมื่อในช่วงที่เราทำการต่อมันก็เป็นปกตินะครับ มันออกพร้อมกันในลักษณะแบบนี้ ถ้ากระพริบก็กระพริบทั้งสอง ถ้าเหลืองก็เหลืองทั้งสอง ถ้าขาวก็ขาวทั้งสองนะครับ ทุกท่านนะ ทีนี้ เมื่อเราทำการต่อเสร็จนะครับ เราปิดสวิตช์ไฟแล้วก็ทำการเปิดใหม่ ทำซ้ำๆทำบ่อยๆนะครับรู้สึกว่าไฟข้างซ้ายกับข้างขวาจะทำงานไม่พร้อมกันแล้วล่ะ นะครับ เปิดปิดเปิดปิดเปิดไปเปิดมามันถึงจะกลับมาทำงานพร้อมกันนะครับ เป็นสีเดียวกันนะครับ นั่นหมายความว่าหน่วยความจำนะครับที่อยู่แผงวงจรนะครับ ที่ก้นหลอดไฟนั้นนะครับ มันจำค่าไม่พร้อมกันนะครับ โดยปกติแล้วไฟพวกนี้มันน่าจะมีไฟเลี้ยงนะครับ ไม่งั้นมันลบความจำนะ อันนี้ ตอนที่เราทำการต่อให้มันเป็นสีเดียวกันนะแต่พอลูกค้าเอากลับไปที่บ้านไปทำการปรับตั้งไฟใหม่นะมันก็เป็นแบบนี้เลยข้างหนึ่งนะครับติดปกติอีกข้างหนึ่งกลับพริบแบบนี้แล้วก็มันจะไม่เป็นสีเดียวกันนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนปัญหานี้ ผมแนะนำให้ซื้อเป็นสวิตช์คู่นะครับแนะนำให้ซื้อเป็นสวิตช์คู่มาทำการต่อจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าหากว่าหลอดซ้ายกับหลอดขวาสีมันไม่เท่ากันสีมันไม่ตรงกันก็เปิดปิดเปิดปิดสวิตช์ข้างใดข้างหนึ่งให้สีมันตรงกันก่อนใช้งานนะครับทุกท่านนะอันนี้เมื่อเราพูดถึงนะครับความสว่างมันก็จะสว่างประมาณนี้นะครับทุกท่านอันนี้ก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับอันนี้ก็ถือว่าแยงตาอยู่นะครับทุกท่านอันนี้ลูกค้าได้ทำการกดลงที่พื้นแล้วนะครับไม่งั้นมันไปแยงตาชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับอันนี้นะครับเป็นการเทสบนรถนะครับอันนี้กล้องจากบนรถนะครับก็สว่างถือว่ารวมแสงดีอยู่แต่ว่าข้างซ้ายกับข้างขวา สีมันมาไม่พร้อมกันนะครับทุกท่านเพราะว่าเป็นที่น่าจะเป็นที่เรื่องของหน่วยความจำนะครับที่แผงวงจรนะครับที่โคมไฟนั่นเองนะครับทุกท่านมันจำค่าไม่เท่ากันนะครับมันจำค่าไม่พร้อมกันนะครับถึงแม้ว่าเราจะ ต่อสวิตช์ต่อสายไฟพ่วงกันเข้าไปนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เอามาเป็นแนวทางมาฝากเพื่อนๆครับ